โอ้ยเหนื่อยจังเลย ไหนไปดูซิวันนี้มีอะไรกินเนี่ย โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมมี เจ้านี่ไหมกิน เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ อันนี้กินแล้ว เอ้ย วันนี้ผมมีเจ้านี่มาลองครับ ใหม่นะครับ ใหม่ เออ โฟกัสจะดี ขนมปังทาหน้าครีม นมข้าวโพดนี่โอ้ยน่ากินมากนะครับ ดูจากข้างในแล้วเนี่ย อยากลองยังเลย ยี่ห้อฟาร์มเฮาส์ที่เป็นแบบ อ่า ขนมปังทาหน้าครีม ผมไม่ได้กินนานแล้วนะครับ แต่ประเภทของขนมปังทาหน้าของฟาร์มเฮาส์นะครับ ไม่ได้กินนานแล้ว เมื่อก่อนมันจะมีพวกแบบใบเตยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทาหน้าใบเตย ทาหน้าช็อกโกแลตนะครับ แม่ผมก็จะซื้อหน้าใบเตยมาให้ผมกินทุกเช้านะครับ ตอนสมัยอนุบาลมั้งรู้สึกนะครับ ก็นี่วันนี้มันมีรสใหม่ออกมานะครับอ๋อเดี๋ยว โอเค มาแกะเลย ขอโฟกัสก่อน โอ้ หอมมาก อือหือ น่ากินจังเลย เดี๋ยว โอเค นะครับ ก็ถามว่าไม้บรรทัดมาทำไมก็ไม่ได้ใช้นะครับ วางไว้ตรงนี้อยู่แล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนที่ก่อน อืม ใช้ได้ เดี๋ยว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 โอเคอ่าโอ้ยสวยแล้ว อืม กินไปนิดหน่อย หวานหวานนมข้นหวานอะไรประมาณนั้น ก็เขาจะมีพลาสติกนะครับ โปะหน้ามาให้นั่นเอง ก็คือแปะหน้าขนมปังไว้เวลาจับจะได้ไม่เลอะมือเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มันติดพลาสติก อ๋อ เดี๋ยวนะ โอ้ ไอเราก็ไม่รู้นะครับ พลาสติกมันติดกับตัวไอ้นี่เลย เดี๋ยว ขึ้นอีกหน่อย พลาสติกมันติดกับตัวถุงเลยนะครับ พลาสติกที่แบบใช้ ใช้เนี่ย ใช้บังหน้าขนมปังอันเนี้ยนะครับ มันติดกับไอตัวตรงนี้เลยนะฮะ ผมก็ว่าอยู่ เอ๊ะ จริงๆมันต้องดึงออกมาได้ไม่ใช่เหรอ มันต้องมาพร้อมกับขนมปังไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันติดอยู่ด้วยกันว่าอยู่ นะฮะ โห โอ้โห น่ากินมากเลย โอ้ สุดยอด เหมือนนมข้นหวานนะครับ เรามาลองกินเลยดีกว่า อืม อือหือ อืม ก็ ก็ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดกับ ข้าวโพดนมอ่ะ ก็ ก็ตามชื่อรสเลยนะครับ นมข้าวโพด โอเค มีความเป็นข้าวโพด แล้วก็รสนมนะครับ จริงๆข้าวโพดมัน มันนิดๆแหละ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบรสนมอ่ะ นมข้นหวานนะครับ แต่ว่ามีกลิ่นข้าวโพดนิดหน่อยก็ ตามนั้นแหละครับ โอ้ ไม่โฟกัสสักที โอเค สำหรับอร่อยไม่อร่อยก็ อืม ผมจะให้ กลางแล้วกันครับ โอเค มีเพิ่มมาอีกอันคือ ไม่อร่อย อร่อยและกลาง เอ้ย ไม่อร่อย กลางและอร่อยนะครับ เอ้ย เขาเรียกไง แบบงั้นๆเลย ไม่อร่อย งั้นๆ แล้วก็ อร่อยนะครับ ก็อันนี้ ผมให้เป็นงั้นๆแล้วกันนะครับ บาย